หากกล่าวถึงเรื่องนิทานโบราณที่ได้รับความนิยมและถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกนั้น คงจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนิทานอีสป อีสปมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ 620 ถึง 564 ปีก่อนคริสตกาล มีการกล่าวถึงเขาในแหล่งข้อมูลโบราณ เช่น อริสโตเติล กล่าวกันว่าเขาเคยเป็นทาส แต่ก็เป็นผู้ที่ชาญฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้มีอำนาจ เป็นนักเล่านิทานชาวกรีกโบราณที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้แต่งนิทานจำนวนมาก ถึงแม้ตัวตนของอีสปจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัด แต่ผลงานของเขาที่เป็นเรื่องเล่าต่างๆ ถูกรวบรวมไว้และเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน และยังได้รับความนิยมอย่างสม่ำเสมอ ส่วนใหญ่ของนิทานอีสปใช้สัตว์หรือสิ่งของที่ไม่ใช่มนุษย์ในการดำเนินเรื่อง โดยมีคุณสมบัติเหมือนมนุษย์ เช่น การพูด การแก้ปัญหา และคุณสมบัติอื่นๆที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ นิทานอีสปถูกนำเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณ มีหลักฐานว่ามีการแปลนิทานอีสปเป็นภาษาไทยครั้งแรก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช รัชกาลที่ 5 หลังจากนั้นมีผู้ที่เป็นนักปราชญ์และนักเขียนต่างๆ ได้เรียบเรียงให้ดีขึ้น เพื่อใช้เป็นแบบเรียนสำหรับเด็ก ซึ่งยังมีการนำไปใช้ในการสอนเด็กๆ ในชั้นระดับประถมศึกษาอย่างแพร่หลาย ถึงแม้จะไม่รู้จำนวนแน่นอนของนิทานอีสป ก็เชื่อกันว่าน่าจะมีอยู่หลายร้อยเรื่อง และเรื่องที่รู้จักกันดีก็ได้แก่ กบเลือกนาย เด็กเลี้ยงแกะ ราชสีห์กับหนู อึ่งอ่างกับวัว หมาป่ากับลูกแกะ แต่เรื่องที่น่าจะสอดคล้องกับเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันของประเทศไทยเราก็คือ เรื่องม้าอารี และชาวนากับงูเห่า นิทานเรื่องม้าอารี มีใจความว่า มีชาวไร่คนหนึ่ง เลี้ยงม้าและวัวไว้ใช้งาน ม้ามีโรงอย่างดีไว้กันแดดกันฝน ส่วนวัวเลี้ยงให้อยู่ในคอกติดกันกับโรงม้า ซึ่งทะลุถึงกันได้ วันหนึ่ง ฝนตก ม้ามีที่หลบฝนอยู่ในโรงจึงไม่เปียก ม้าเห็นวัวยืนตากฝน จึงร้องเรียกให้เอาหัวเข้ามาหลบในโรงม้า แรกๆวัวก็เอาแค่หัวหลบฝนในโรงม้า ต่อมาวัวชักได้ใจที่ม้าไม่ได้ว่าอะไร วัวก็ขยับหลบฝนเข้ามาเบียดม้าอีกครึ่งตัว เมื่อวัวเห็นว่าม้าไม่ว่าอะไรอีก ก็เลยขยับเข้าไปทั้งตัว จนกระทั่งม้าต้องถูกดันออกไปตากฝนแทนวัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีความเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น แม้เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ควรมีสติพิจารณาถึงความเหมาะสมและขอบเขต ไม่เช่นนั้น อาจถูกเอาเปรียบและเดือดร้อนได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือชาวนากับงูเห่านั้น ได้กล่าวไว้ว่า วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวนาออกไปพบงูเห่านอนตัวแข็งอยู่บนคันนาด้วยความหนาวเย็น ทำให้เป็นเหน็บชาไปทั้งตัว ชาวนาผู้นั้นก็นึกสมเพชอยากจะใคร่ช่วยชีวิตไว้ จึงอุ้มงูเห่ามา เมื่องูเห่าได้ไอตัวคนอบอุ่นเช่นนั้น ไม่สู้นานนัก ก็ค่อยๆกระดิกตัวขึ้นได้ทีละน้อย ทีละน้อย จนแข็งแรงดีอย่างเดิม แล้วก็เห่าขู่ฟ่อ และกัดชาวนาที่ต้นแขนเป็นแผลลึก พิษร้ายแรงซึมซับเข้าไปโดยเร็ว และไม่ช้าก็นอนตายอยู่ที่พื้นนั่นเอง แต่เมื่อจะขาดใจ ชาวนาผู้นั้นได้ร้องขึ้นว่า ทำคุณแก่สัตว์ร้ายนี่ ให้โทษเช่นนี้แหละหนอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำความดีกับคนชั่ว อาจนำมาซึ่งความเดือดร้อน หรือผลร้ายตอบแทนได้ จึงมักถูกนำมาเป็นเครื่องเตือนใจว่า การช่วยเหลือหรือมีเมตตาต่อผู้ที่ไม่มีความกตัญญูหรือนิสัยไม่ดี อาจนำมาซึ่งผลเสียต่อตนเองได้ นิทานทั้งสองเรื่องนั้น สามารถนำมาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ระหว่างประเทศไทยกับเขมรได้เป็นอย่างดี ชาติไทยของเราได้เคยโอบอุ้ม ดูแลเขมร ในฐานะประเทศราชมาเป็นระยะเวลายาวนาน เริ่มต้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทองต่อเนื่องมาโดยตลอด อาจจะมีเว้นวรรคอยู่บางช่วงสั้นๆเท่านั้น รวมเวลายาวนานร่วม 400 ปี ในบางครั้งเมื่อเขมรกระด้างกระเดื่อง ก็จะถูกปราบปรามอย่างที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จไปปราบปรามพระยาละแวก และประกอบพิธีปฐมกรรม ซึ่งหลังจากนั้นเขมรก็เลิกกระด้างกระเดื่อง และไทยก็ปกครองดูแลเขมรมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงปีพ.ศ.
2406 ที่เขมรตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นนักล่าอาณานิคม
ในยุคปัจจุบันนี้ก่อนที่เขมรจะเปิดฉากรุกรานประเทศไทยจนเกิดเป็นสงครามขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมนั้น ประเทศไทยก็ได้ให้ความดูแลช่วยเหลือเขมรในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่ายอพยพจำนวนนับแสนคนในสมัยเขมรแดง ด้านการศึกษาซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาจากเขมรได้ทุน มาศึกษาเล่าเรียนในเมืองไทยเป็นจำนวนมาก แม้แต่เอกอัครราชทูตเขมรประจำประเทศไทยคนปัจจุบันที่เพิ่งถูกส่งกลับนั้นก็มารับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทย พระราชวงศ์ของไทยก็ได้ให้การช่วยเหลือแม้แต่การสร้างโรงเรียนและสถานศึกษาระดับสูงในเขมรมาอย่างต่อเนื่องในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รวมทั้งการสนับสนุนทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆ และที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลยคือการช่วยเหลือแรงงานจากประเทศเขมร ซึ่งไม่อาจจะหางานทำหรือแม้แต่มีงานก็ไม่มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมในประเทศของตัวเองได้ จึงต้องเดินทางบ่างมั่นหน้ามาเพื่อหางานทำในประเทศไทยที่มีความมั่นคงมีค่าตอบแทนตามที่กฎหมายกำหนด เป็นจำนวน 300,000 ถึง 400,000 คนเป็นอย่างน้อยและยังไม่นับรวมที่เข้าเมืองไทยเพื่อหางานทำโดยผิดกฎหมายอีกส่วนหนึ่งด้วย การรับแรงงานต่างด้าวเข้ามานั้นไม่ต่างกับม้าอารี ซึ่งต้องยอมรับความจริงว่ามีผลกระทบที่ทำให้แรงงานไทยถูกเบียดออกจากระบบไปเป็นจำนวนไม่น้อย จนทำให้โรงงานหลายแห่งมีลูกจ้างส่วนใหญ่เป็นลูกจ้างจากเขมร และหากเป็นในอุตสาหกรรมก่อสร้างก็จะพบว่ามีชาวเขมรมารับจ้างงานอยู่ในบริษัทก่อสร้างเป็นจำนวนมากทีเดียว จากสภาพเดิมของการเป็นแค่ม้าอารีของไทยขณะนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นเรื่องของชาวนากับงูเห่าแล้วเมื่อปรากฏว่าเขมรได้แสดงตัวอย่างชัดเจนถึงการที่จะเป็นศัตรูกับชาติไทยของเราทั้งๆที่ไทยเราเคยโอบอุ้มมาโดยตลอด ก็แว้งกลับมากัดโดยไม่ได้สำนึกถึงบุญคุณที่มีให้กันมาอย่างยาวนานเลยแม้แต่น้อย การแว้งกลับมากัดในครั้งนี้เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายว่าจะเกิดขึ้น จนนำไปสู่การวิเคราะห์ว่ามาจากสาเหตุใด ซึ่งความน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนั้นน่าจะเกิดจากพ่อลูกตระกูลฮุนซึ่งเป็นผู้นำเผด็จการของเขมรเกิดการขัดแย้งอย่างรุนแรงกับอดีตผู้นำและผู้นำปัจจุบันจากตระกูลชินของไทย เชื่อกันว่าเหตุแห่งการขัดแย้งนั้นมาจากเรื่องของผลประโยชน์จำนวนมหาศาลคือแหล่งก๊าซธรรมชาติที่อยู่บริเวณเกาะกูดซึ่งเป็นแผ่นดินของชาติไทยแต่เป็นเขตต่อเนื่องทางทะเลซึ่งเขมรพยายามอ้างสิทธิที่จะได้รับผลประโยชน์ด้วย โดยน่าจะมีการตกลงกันเป็นการภายในมาก่อนแล้วอันเป็นผลมาจากการต่อต้านของประชาชนที่จะไม่ยอมให้เขมรมีส่วนในผลประโยชน์จากพื้นที่ดังกล่าวแม้แต่น้อย แต่เมื่อปรากฏว่าผู้นำตระกูลชินไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ และยังมีการพูดจาดูหมิ่นของบุตรสาวต่อบุตรชายต่างตระกูล จึงกลายเป็นการทะเลาะวิวาทและนำไปสู่สงครามในที่สุด กลายเป็นว่าผู้เคราะห์ร้ายคือทหารของชาติ ที่ต้องรบเพื่อปกป้องและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยในสนามรบบริเวณชายแดน จนกระทั่งประชาชนคนไทยไม่เลือกว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดน ที่ต้องเสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บจนถึงพิการจากการสู้รบ ด้วยวิธีการรบที่ป่าเถื่อนของเขมรที่ไม่เป็นไปตามอนุสัญญาเจนีวา ที่ห้ามใช้อาวุธยิงทำลายบ้านเรือนประชาชนที่สาธารณะจนกระทั่งโรงพยาบาล รัฐบาลไทยไม่ได้แสดงให้เห็นอย่างแท้จริงว่าได้พยายามที่จะร่วมปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริง อันเป็นสิ่งที่คนไทยยอมรับไม่ได้ทำให้ผลโพลปรากฏชัดว่า ทหารได้รับความชื่นชมและไว้วางใจจากเหตุการณ์ร้ายดังกล่าวถึง 74% ในขณะที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรักษาการได้คะแนนเพียง 4% เศษ แต่เสียงของประชาชนที่ไม่ยอมรับรัฐบาลชุดนี้ที่มีเรื่องกระทำผิดอื่นๆและอยู่ระหว่างการพิจารณาตัดสินของศาลก็ไม่ได้ทำให้เกิดความสะทกสะท้านต่อรัฐบาลอย่างใดทั้งสิ้นทำให้อนาคตของชาติดูเหมือนจะขุ่นมัวเหลือเกินจนเริ่มเกิดความเสียหายที่ปรากฏชัดซึ่งเมื่อถึงเวลาหนึ่งเมื่อประชาชนถึงขีดอดทนและเหล่าทหารทั้งหลายก็ทนไม่ได้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งอันเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปม้าอารีและชาวนาผู้ใจดีจะหาที่อยู่และรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้อย่างไรปิยะ เนตรวิเชียร 18 สิงหาคม 2565